สวัสดีครับ iGo Again นะครับกับคอนเซ็ปต์ของความเป็น Choice to Go นะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อเนื่องนะครับ มาเล่าเรื่องประสบการณ์หรือว่าเรื่องสั้นต้องเหลานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กัน episode ที่ 8 ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อ episode ที่ผ่านมา episode ที่ 7 เนี่ยก็จะเป็นช่วงคั่นรายการที่ผมเนี่ยมาแนะนำตัวใช่ไหมเพิ่มเติมกับความเป็นช่องของ iGo Again คอนเซ็ปต์ของความเป็น Choice to Go อันนี้เนาะทีนี้สืบเนื่องตอนที่แล้วครับที่ผมเนี่ยได้พูดถึงเรื่องราวของการแบบว่าลักหลับเพื่อนใช่ไหมครับ แล้วผมก็ได้บอกเอาไว้ว่าตอนนั้นเองเนี่ยคือผมเนี่ยก็ไม่ได้สานต่ออะไรกับเพื่อนคนนี้แต่อย่างใดนะเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ต้องแบบว่าเหมือนกับแบบครอบครัวเนี่ยเหมือนกับบ้านแตกสาแหรกขาดนะคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็เลิกกันอย่างจริงจังเนาะก็มีการตบตีกันแล้วก็ทะเลาะกันแบบเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประมาณสักม.2 เทอม1แล้วก็ผมเนี่ยตอนนั้นผมเองเนี่ยก็ต้องแบบทำเรื่องแบบว่าย้ายครับย้ายตัวเองกับตัวของคุณแม่ผมเนี่ยครับจากการที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยแล้วก็อยู่ที่ชลบุรีเนี่ยครับต้องเดินทาง ไปอยู่ที่กรุงเทพนะไปอยู่กับญาติๆฝั่งคุณแม่นะครับ ผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าตามล่าลายเซ็นของอาจารย์นะครับทุกๆท่านนะเพื่อที่จะแบบว่าทำเรื่องนะครับ transfer ตัวเองนะครับไปเรียนที่โรงเรียนในกรุงเทพ คุณแม่ผมเองเนี่ยครับก็ได้ให้คุณป้านะครับที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเดินเรื่องดำเนินการนะครับแบบว่าติดต่อฝากฝังผมเนี่ยครับไปเรียนที่ม.2 เทอม2ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับที่อยู่ตรงฝั่งพระนครของกรุงเทพนะครับใกล้ๆกับตรง จะพูดว่าไงดี <laughs> ใกล้ๆกับตรงเทเวศแล้วกันนะตลาดเทเวศนะครับถ้าพูดแค่นี้หลายๆคนก็อาจจะรู้จักแล้วแต่ผมก็ไม่ขอเอ่ยชื่อสถาบันแล้วกันเนาะ ผมเองนะตอนนั้นเนี่ยผมก็ เหมือนกับมีการต้องย้ายนะครับย้ายโรงเรียนนะครับไปอยู่กับ คุณแม่นะครับแล้วก็ไปอยู่ที่กรุงเทพผมก็มีการผมก็มีความห่างครับกับเพื่อนคนนี้ที่ว่าเป็นการลักหลับกันเนาะ คือผมเองผมก็รู้สึกเสียใจนะครับเสียใจที่ต้องไกลห่างจากเพื่อนที่ผมรักคนหนึ่งนะคือกับในความเป็นเพื่อนนะครับคือก็ต้องยอมรับว่าเราก็เป็นเพื่อนที่รักกันมากๆนะครับไปไหนก็จะติดกันเป็นแบบตังเมอะไรเงี้ยครับไปดูหนังกลางแปลงไปซื้อไปเดินไปซื้อของที่ตลาดนะครับตลาดตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะไปด้วยกันผมก็คิดถึงเขาอยู่เสมอๆนะช่วงที่แรกๆที่แบบโหที่แบบห่างไกลกันเนี่ยคือผมมันรู้สึกแบบมันแย่มากๆแต่ก็คือมีการขอที่อยู่ขออะไรกันไว้ผมจำได้ว่าเพื่อนคนนี้ครับเขียนจดหมายหาผมแล้วก็เนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ไปรื้อเลยนะว่าจดหมายฉบับนั้นอยู่ที่ไหนแต่ผมมาเก็บเอาไว้แน่นอนเอาไว้ผมจะเอามานั่งอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะคือมันก็ในใจความเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกรักหรือว่าอะไรกันเพียงแต่ว่าเป็นการบอกความคิดถึงที่มีให้กันและกันแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้มีอะไรที่มากมายไปกว่านี้ ทีเนี้ยกับวันเวลาที่มันผ่านไปอ่ะผมก็ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพผมจำได้ว่าผมเรียนอยู่ที่นั่นเนี่ยก็คือประมาณแค่เทอมเดียวนะแล้วม.3เนี่ยผมก็มีการแบบย้ายกลับมาแล้วนะ <laughs> คือคุณพ่อผมเนี่ยก็พยายามแบบติดต่อแบบว่าให้ผมอ่ะ กลับมาเรียนที่ชลบุรีเนี่ยจะดีกว่าไม่อยากให้ไปอยู่กรุงเทพเพราะว่าเหมือนกับแบบ ส่งเสียลำบากครับดูแลลำบากก็เลยแบบคิดว่ากลับมาจะโอเคกว่าแต่ในช่วงแรกนะครับที่ผมเนี่ยได้มีการแบบเดินทางไปนะครับแล้วก็ไปอาศัยอยู่กับคุณป้านะครับก็จะเป็นบ้านพักของแบบว่าพนักงานนะครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะ ก็อยู่ในย่านนั้นแหละนะครับผมก็ รู้สึกแบบเหมือนกับแบบเราคือครอบครัวแบบบ้านแตกสาแหรกขาดเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็คงใช่นั่นแหละแต่ผมก็พยายามทำตัวเองให้แบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีปัญหาก็จะต้องแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้พอไปอยู่ที่บ้านคุณป้าเนี่ยผมก็จะมีแบบลูกพี่ลูกน้องที่สนิทสนิทกันก็จะอยู่ด้วยกันเล่นด้วยกันอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันมันจะอายุน้อยกว่าผมประมาณสักแบบปี2ปีอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะเป็นแบบเด็กอารมณ์แบบว่าลูกครึ่งนะซึ่งคุณพ่อมันไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าคุณน้าผมเนี่ยพอเขาคลอดมันออกมาเนี่ยก็เหมือนกับแบบไม่ได้เลี้ยงดูนะแต่ว่าให้คุณป้ากับคุณลุงผมเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูแทนนะ ทีนี้คือพอไปอยู่ด้วยกันเนี่ยคือมันจะเป็นเด็กที่แบบค่อนข้างแบบจะเรียกว่าเกเรก็ไม่เชิงแต่มันจะชอบแบบว่าแบบห้าวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวผมเองเนี่ยก็จะค่อนข้างเหมือนกับแบบว่า ลูกแง่แม่อะไรเงี้ยนะแล้วก็ดูแบบอารมณ์เหมือนก็ดูแบบว่าเป็นเด็กเด็กเด็กดีเด็กตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็แอบมีความดื้อๆอยู่ในตัวเอง ผมกับมันเนี่ยก็จะสนิทกันมากๆเพราะว่าเราแบบว่าอายุเราแบบว่าใกล้ๆกันนะคราวเดียวกันอะไรเงี้ยนะ เวลาเล่นเนี่ยก็จะเล่นอะไรแผลงๆบางทีเนี่ยผมก็จะรู้สึกแบบว่ามันเนี่ยแบบ มันดูแบบขัดหูขัดตาผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่มันเป็นเด็กแบบลูกครึ่งเนาะมันก็จะแบบว่า มันจะมีความแบบอาหลางชางอะไรสักหน่อยนึงอะไรเงี้ยคือมันเป็นเด็กที่เหมือนกับแบบมันโตกว่าเราอะเอาง่ายๆนะมีของมาเด็กมีของเลยนะเวลาผมเห็นมันผมก็จะรู้สึกแบบผมอยากแกล้งมันอะ ไอความพิเรนไอความพิริพิเรนของผมเนี่ยคือคำว่าอยากแกล้งในที่นี้คืออะไรนะคือผมเองเนี่ยก็จะแบบว่า <laughs> เหมือนกับแบบอย่างเช่นผมเนี่ยจะชอบแบบจ้างให้มันมาเกาให้ผมอ่ะจ้างทีแบบว่า2บาท5บาท10บาทอะไรเงี้ยเกามื้อหนักๆหน่อยก็10บาทอะไรเงี้ยนะ ผมก็จะแบบว่าจะใช้ให้มันมาเกามาลูบๆตรงแผลที่ผมคันๆอะไรเงี้ยเวลาแบบแผลที่มันแห้งมันจะตกสะเก็ดแล้วมันจะคันใช่ไหมผมก็จะชอบให้มันมาเกาอะไรเงี้ยแล้วบางครั้งคือ มันก็แบบศรีธนญชัยอะแบบเกาไม่ครบเวลานึกออกไหมอย่างเช่นแบบว่า5บาทครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยนะ <laughs> ประมาณนี้แหละ คือไอ้ช่วงแบบว่ามูลค่าเงินกับไอ้ช่วง period ของเวลาเนี่ยผมจำมาจากคุณแม่ผม เพราะคุณแม่ผมในเวลาที่จะให้ค่าขนมผมเนี่ย คือนางก็จะอารมณ์แบบประมาณว่าอยากได้เงินก็มานวดมาเกาบ้างมาเลยให้อย่างเงี้ยคือแม่ผมจะชอบเป็นแบบอารมณ์แบบนี้เนาะคือทีเนี้ย ไอ้น้องผมเนี่ยไอ้ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยครับคือผมก็จะให้มันมาเกาอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าบางทีแม่งไม่คุ้มเวลาอะไรเงี้ยแล้วแบบแป๊บแป๊บแบบ5 นาที10 นาทีแม่งก็คือแบบ เลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามันเอาเงินผมไปแล้วอย่างเงี้ยผมก็จะแบบไม่ยอมเว้ย ผมก็จะแกล้งมันแบบว่าเวลาตอนมันนอนเงี้ยแล้วมันเป็นคนหลับลึกเว้ยมันจะหลับแบบหลับลึกมากๆ <laughs> แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งผมแกล้งมัน ผมมาเอา Counterpain ครับ Counterpain ที่มันเป็นสูตรเย็นนะ สูตรเย็นสูตรร้อนผมไม่แน่ใจนะ <laughs> แล้วมันนอนอ่ะแล้วมันก็นอนคว่ำใช่ไหมผมก็ถอดกางเกงออกมาแล้วก็เอา Counterpain นะครับแบบปาดไปที่แบบร่องตูดมันนะ <laughs> ปาดไปแบบว่าตรงที่ร่องก้นมันอ่ะปาดแบบโหแบบปาดแบบเยอะมากจนมันตื่นขึ้นมาแบบมันตกใจแล้วมันก็ร้องแบบร้องแบบร้องแบบร้องโอดครวญเพราะว่ามันร้อนมากมันน่าจะเป็นสูตรร้อนไม่ใช่สูตรเย็นหรอกคือมันร้อนมากผมก็รู้สึกว่ารู้สึกแบบผิดน่ะ คือมันควรจะแบบรู้สึกแบบว่าแสบร้อนไปเลยแบบ แสบร้อนสุดๆไปนะผมก็ว่าก็โดนแบบว่าโดนคุณลุงอย่างเงี้ยดุว่าเอานะว่าคือมึงเนี่ยแม่งไอ้เป้แม่งกูนึกว่ามึงจะเป็นโนบิตะมึงนี่ไม่ใช่เลยมึงคือซูนิโอะแท้ๆเลยเนี่ยขาดแต่ใจแอนอย่างเงี้ยคือลุงจะชอบว่าผมเลยประมาณเนี้ย แต่ไอ้ลูกพี่ลูกน้องกันกับผมเองมันก็แสบเหมือนกันเอาจริงๆแล้วเวลามันแกล้งผมก็โคตรเด็ดดวงเลยแกล้งขนาดที่เห็นว่าอย่างเวลาผมอาบน้ำเนี่ยมันจะชอบเอาผ้าผมไปซ่อนแล้วเวลาผมออกมาคือนึกภาพออกมาตอนเด็กๆเนี่ย เวลาเราเข้าไปอาบน้ำเนี่ยเราจะไม่ได้เอาเสื้อผ้าแบบว่าเอาเข้าไปด้วยแต่จะเอาวางไว้ข้างหน้าคือหน้าห้องเนี่ยมันก็จะมีเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเอาเสื้อผ้าของผมเนี่ยไปซ่อน ผมก็รู้สึกแบบมึงเอ้ยอย่างเงี้ยคือเวลาออกมาแล้วคือมันไม่เจออะไรอ่ะแล้วเราต้องแบบเปลือยเปล่าออกมาเสร็จแล้วปุ๊บก็แบบว่าก็พยายามวิ่งก็เอามือปิดหน้าปิดหลังเงี้ย <laughs> แล้วก็วิ่งไปหาเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วมันก็มาแกล้งเว้ย มันก็จะคือแบบจะชอบแกล้งชอบอะไรเงี้ยอ่ะผมก็จะจำ แต่คราวเนี้ยมันมาถึงในจุดจุดหนึ่งที่ผมก็จะมีเรื่องแบบที่มันพิรีพิเรนก็มันก็จะเริ่มจากการที่ผมชอบใช้มันเกานั่นแหละแล้วพอเกาไปเกามาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันแบบมันแปลกๆแปลกๆซึ่งผมก็บอกไม่ถูกแต่ผมเชื่อว่าเด็กในวัยหนึ่งนะครับตอนนั้นคือประมาณสักม.2 เนาะม.2 เทอม2ที่ผมบอกไปนะคือมันก็เริ่มมีการแบบอยากรู้อยากเห็นอย่างผมเองเนี่ยผมก็เก็บเอาภาพความจำนะครับที่ผมเนี่ยเคยได้กระทำกับ เด็กคนหนึ่งนะซึ่งก่อนที่ผมเนี่ยที่จะได้ move มาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยผมก็จำเหตุการณ์ได้คราวนี้คือผมก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยเราต้องตะล่อมตะล่อมหรือเปล่าวะเราก็ต้องพยายามชวนมันคุยอะคือแบบเราก็ถามมันแบบเฮ้ยคือเคยแบบนั้นไหมแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยเราจะเอาสิ่งที่เราเคยได้ยินมาจากเด็กคนหนึ่งที่เคยเล่าให้เราฟังว่า คุณพ่อเขาทำแบบนั้นแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างที่ผมเคยเจอเรื่องเล่าคุณอาทำอะไรอ่ะที่แบบว่าอาเขาแบบทำอย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยผมก็จะถามไอ้ลูกพี่ลูกน้องกันกับผมเนี่ยแต่ผมอ่ะอยากรู้เพราะว่าผมมาทำไม่เป็นนะพอผมถามมันมันบอกเฮ้ยมันทำเป็นอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันก็คือเหมือนกับแบบตอนนั้นเนี่ยคือผมจำได้ว่าผมมานอนอยู่ที่จุดจุดหนึ่งซึ่งมันจะเป็นไม่ใช่บ้านพักที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ผมอาศัยอยู่กับคุณลุงคุณป้าเนาะแต่คุณลุงของผมเนี่ยเขาจะมีบ้านเป็นบ้านพักอยู่อีกที่หนึ่งนะซึ่งมันจะเป็นสหพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะที่อยู่ตรงแถวๆนั้นแหละใกล้ๆกันไม่ไกลกันมากนะมันจะเป็นอาคารพาณิชย์ขึ้นไปประมาณ 4-5 ชั้นประมาณเนี้ยผมจำจำนวนชั้นไม่ได้แต่บ้านพักหรือว่าห้องพักเนี่ยจะอยู่ชั้นบนสุดนะครับ คือ ที่เนี่ยมันจะมีไม่มีห้องน้ำเนาะมันจะเป็นห้องน้ำแยกแล้วก็อาบน้ำอาบ แล้วเวลาอาบน้ำก็จะอาบบนดาดฟ้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยก็จะมีห้องน้ำตามชั้นนะครับ ห้องส้วมห้องอะไรพวกเนี้ยทีเนี้ยตอนอาบน้ำเนี่ยคือตั้งแต่ตอนอาบน้ำแล้วไอ้น้องผมเนี่ยมันจะเป็นเด็กที่แบบพอมันโตแล้วนะมันโตเป็นควายแล้วแต่ว่าเวลามันอาบน้ำมันจะแก้ผ้าซึ่งผมเองเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนขี้อายเวลาผมจะอาบน้ำเนี่ยผมก็จะต้องใส่กางเกงในผมก็ไม่กล้านะ <laughs> ผมก็เวลาผมไปอาบผมก็มองมันผมก็มองสรีระของมันแล้วผมก็รู้สึกแบบ โหแม่ง แล้วก็มาดูที่ตัวเองแบบโหแม่งเฮ้ย คนละเรื่องเลยว่ะ <laughs> ก็รู้สึกมีความตื่นเต้นอยู่ในใจแต่ก็คือทำอะไรมากไม่ได้เนาะเราก็เลยเก็บอาการนั้นไว้ทีเนี้ย ไอ้ครั้นที่ความอยากรู้นะครับ ผมก็จะชวนมันคุยตอนที่นอนอ่ะเราก็จะนอนคลุมโปงกันเนาะนอนห่มผ้าผืนเดียวกัน ผมก็พูดตรงๆเลยคือผมก็ จำในสิ่งที่ผมเคย อะไรกับเพื่อนของผมตอนที่เพื่อนผมมานอนที่บ้านเนาะ ผมก็แบบ พูดตรงๆเลยก็คือแบบเอามือแบบทำแบบว่าไปโดนมันอะไรเงี้ยนะมันก็พอไปโดนมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันสะเลอหึ่มอะไรขึ้นมาผมก็เลยรู้สึกว่าเอาแล้วเว้ยเฮ้ยแสดงว่ามันได้ว่ะ <laughs> ณตอนนั้นนะผมก็เลยแบบทำเป็นแบบว่าเขี่ยๆไปโดนเรื่อยๆเรื่อยๆ จนก็คือแบบ อย่างนั้นเลยอ่ะก็คือเหมือนกับว่าผลัดกันจับอ่ะเอาง่ายๆผลัดกันจับเรื่องนี้คือเรียกว่าเป็นการผลัดกันจับมันก็จับของผมผมก็จับของมันทีนี้ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันยังไงนะอะไรเงี้ยนะ มันก็พูดแบบแบบนั่นนู่นนี่นั่นก็พูดไปแบบให้มันแก้เขินแก้อายกันในประมาณต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะ ทีนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็คือมันก็ไม่ได้ไปอะไรถึงไหนอะไรยังไงกันเนาะคือต่างคนก็ต่างคือแบบว่าเงอะเงอะเงินเงินอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้กล้าอะไรมากมายผมก็รู้สึกว่าพอเราเลื่อนมือขึ้นมาแล้วเราก็ <laughs> เหมือนว่าประมาณแบบ มาดมอะเอาง่ายๆ <laughs> พอดมรู้สึกแบบเคี้ยแม่งเหม็นว่ะ <laughs> คือเอาพูดตรงๆคือมันก็เป็นกลิ่นแบบ คือเด็กอะเด็กคือมันก็คือแบบเวลามันอาบน้ำมันก็คงแบบไม่ได้สะอาดเอี่ยมอ่องอะไรขนาดนั้นเนาะมันก็เป็นกลิ่นแบบกลิ่นเค็มๆกลิ่นอะไรแปลกๆผมก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันไม่เหมือนกันแต่ของเรามันไม่มีว่ะของเราไม่มีมันไม่มีกลิ่นเค็มๆอะไรเงี้ยนึกออกป่ะผมก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันคือความแบบ ปลาแรปปลาแรป <laughs> ในความรู้สึกในห่วงที่มันอยู่แบบลึกๆข้างในอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่า ก็คือแบบ พูดคุยกับมันให้แบบว่าดูแบบว่าเป็นเรื่องปกติไปเลยไปอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีอีกหลายๆครั้งก็คือที่ผมกับมันเนี่ยก็จะเล่นๆกันอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง แล้วจะพูดยังไงดีมันก็ไม่ได้เป็นคนที่มาสอนให้ผมเนี่ยครับสามารถที่จะแบบว่า ช่วยตัวเองได้นะแต่ผมเนี่ยผมจำได้ว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่ผมอะซิ่วไปเรียนที่โรงเรียนแห่งเนี้ยซึ่งเป็นโรงเรียนชายล้วนเนี่ยนะและผมเนี่ยก็จะสนิทกับเขามากๆ แล้วก็มันเหมือนกับว่าเวลาที่คือเหมือนกับต่างคนต่างเป็นเด็กขี้เหงาเพื่อนผมคนเนี้ย เหมือนคุณพ่อเขาเนี่ยจะเป็นตำรวจนะครับเป็นตำรวจเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วเวลาเลิกเรียนเนี่ยเขาจะยังไม่กลับบ้านซะทีเดียวตัวผมเองเนี่ยผมเดินได้ผมเดินจากโรงเรียนนะครับไปยังจุดบ้านพักที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนาะ ผมก็จะยังไม่ได้รีบกลับแล้วเพื่อนคนนี้ก็จะชอบให้ผมเนี่ยนั่งอยู่เป็นเพื่อนมนต์อัศจรรย์ที่โรงเรียนอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไประหว่างผมแล้วก็เพื่อนคนนี้และก็กึ่งที่ว่าผมเนี่ยเรียนรู้การที่จะแบบว่า เล่นกีฬากลางแจ้งแบบนั้นน่ะ <laughs> เป็นนะครับก็เพราะว่าเขาเนี่ยแหละเราจะเอาไว้ผมจะมาเล่าให้ฟัง ก็สำหรับในตอนนี้ของเรื่องเล่าต้องเหลานะครับผมแค่จะพาทุกคนนะครับ move มาจากสิ่งที่ผมเนี่ยค่อยๆโตมาเรื่อยๆแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตผมนะครับกับประสบการณ์เรื่องแบบนั้นนะครับที่มาในทิศทางแบบ เป็นมาเป็นไปแล้วก็เป็นไปตาม step นะครับตามขั้นตอนเอาว่าฝากติดตามตอนต่อไปแล้วกันเนาะกับเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้ก็คือเทปนี้คือมันเป็นเรื่องค่อนข้าง sensitive เนาะเพราะว่าลูกพี่ลูกน้องกันกับผมเนี่ยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังพบยังเจอกันอยู่เนาะ <laughs> ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับ เรื่องเล่าต้องเหลานะครับในเทปนี้เนาะก็ขอตั้งชื่อเรื่องเอาไว้ว่า ลูกพี่ลูกน้องแล้วกัน <laughs> นะครับแล้วเอาไว้ฝากติดตามตอนต่อไปกับเพื่อนช่วยเพื่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยเหมือนเดิมนะหากคุณเพิ่งมาเจอช่องนี้ของ iGo Again กับคอนเซ็ปต์ของความเป็น Choice to Go นะครับฝากกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับจะมาเล่าอะไรให้ฟังจะพาไปดมกลิ่นหอมๆพาไปไหนตอนไหนก็ติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดไปกันนะครับบ๊ายบาย Oops.